สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยหาดใหญ่นะครับ ที่ตึกยูพลาซ่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้ชนะเลิศในการประกวดสารคดีเชิงข่าวนะครับ ในโครงการ Future Journalist Award นะครับ ครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับกับการที่ได้รับรางวัลมาครั้งนี้ครับ
จริงๆก็สำหรับรางวัลนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากครับเพราะว่าเป็นรางวัลระดับประเทศรางวัลที่2แล้ว แล้วก็เป็นอีกอย่างเป็นเกี่ยวกับด้านงานข่าวที่เราชอบด้วยครับ
ครับแล้วการแข่งขันครั้งนี้ครับวางแผนการจัดทำยังไงบ้างครับ
จริงๆก่อนจะไปแข่งก็เตรียมตัวครับ คือหาเนื้อหาข่าวต่างๆมา ลองซ้อมอ่านลองดูเป็นภาษาอังกฤษด้วยมันก็เลยยากครับก็เลยต้องเตรียมตัวก่อนที่จะประกวดค่อนข้างนานเลยครับ
อืมครับแล้วให้ความสำคัญกับการแข่งขันครั้งนี้ระหว่างการเรียนกับการประกวดยังไงบ้างครับ
จริงๆมันก็ไปด้วยกันได้แล้วว่าอย่างเนื้อหาที่เราเรียนมากับการประกวดครับมันก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องเดียวกันมีความสอดคล้องกันคือเราสามารถอ่านหนังสือเรียนไปพร้อมกับการประกวดนี้ได้เลยครับ
อ๋อครับแล้วการทำงานครับยุ่งยากมากแค่ไหนครับมีอุปสรรคบ้างไหมครับ
มี ก็มีอุปสรรคบ้างครับเพราะว่าการทำงานค่อนข้างจะเครียดแล้วก็เหนื่อยมากครับแต่ว่าก็ยังดีครับที่ว่ามีเพื่อนๆคอยช่วยกันทำให้สามารถทำงานนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ
อืมครับแล้วอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่จะประกวดในการแข่งขันปีหน้ามั่งครับ
ครับปีหน้าก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาประกวดครับเพราะว่า Future Journalist Award ครั้งนี้ก็เป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ที่ดีครับให้เราได้ฝึกฝนทักษะทางด้านงานข่าวแล้วก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศลอนดอนด้วยครับก็อยากจะฝากให้มาประกวดกันเยอะๆครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ตลาดนี้ลงราคา